สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เช้าเช้าตั้งแต่6โมงเช้า อากาศเย็นมากเลยนะครับมาออกกำลังกาย เลยเก็บภาพ สวนหญ้านะครับ EP ที่แล้วนี่ผมนำเรียนเกี่ยวกับเรื่องสวนหญ้าแพงโกล่า วันนี้ก็จะรีวิว อีกรอบหนึ่งนะครับหญ้าหวาย ที่ EP ก่อนหน้านี้ ผมก็นำเรียนไปแล้วนะครับหญ้าหวายตรงนี้ อายุหลังจากตัดก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ 20 กว่าวัน ความสูงก็จะ ประมาณ 30-40 เซนนะครับให้ดูใกล้ๆก็จะเป็นแปลงหญ้าหวายที่ผสมด้วยหญ้าแพงโกล่าแล้วก็มีหญ้านายด้วยนะครับ เน้นหลักๆเลย ถ้าเดือนเมษา มี หญ้า เขียวอย่างนี้นะครับในแปลง นั่นก็หมายถึงว่า โอกาสในการสร้างรายได้นี้มาแล้ว อันนี้เป็นลูกค้า มาเหมาแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ความกว้างก็จะประมาณ20คูณ20 กว่าๆราคา ช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภา จนถึงมิถุนา ราคาก็อยู่ที่ 400-500 บาทต่อล็อกนะครับตัดเองนะครับผมไม่ได้ตัดให้ อันนี้ลูกค้ามา ตัดเอง ถามว่าคุ้มหรือเปล่าก็คุ้มเกินคุ้มนะครับ ก็จะตัดอยู่ หลายวันนะครับวัว 4-5 ตัวนี่ ในช่วงนี้นะครับก็เป็นลดต้นทุนได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราปลูกเอง แล้วก็เลี้ยงวัวมีฟาร์ม จัดการในลักษณะอย่างนี้ ก็เป็นการลดต้นทุนนะครับ การลดต้นทุนก็เป็นการสร้างรายได้อีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้คือหญ้าหวาย ผสมแพงโกล่านะครับคงเห็นนะครับ แล้วก็มีหญ้านายด้วย ให้ดู อันนี้คือ ถ้าถ่ายใกล้ๆนะครับความสูงก็จะประมาณ 30-40 เซน หนาเป็นหนานะครับข้อดี ให้ดูนะครับ เดือนปลายเดือนมีนาตอนเช้า มีหมอกลง ก็ยิ่งมีหมอกลงในลักษณะอย่างนี้ความชื้นความอะไรหลายๆอย่างก็ มาเลยนะครับความเขียวความงามของหญ้า เดี๋ยวเดินให้ดูไกลๆนะครับแปลงนี้ ประมาณ4ไร่นะครับ แปลงข้างบนที่ผมนำเรียนไปก็ EP ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแพงโกล่า ล้วน อันนี้มีหญ้าหวายหญ้าแพงโกล่า หญ้านายผสมกันอยู่ในนี้นะครับ ก็ปลูกรวมๆกัน เป็น mix นะครับเป็น mix ไม่ธรรมดานะครับ อากาศตอนเย็นเช้าๆออกกำลังกาย มี ลูกค้า มาสั่งจอง มีลูกค้าหมดแล้วนะครับ ล็อกในนี้มีประมาณ50กว่าล็อกก็มีลูกค้าจองทั้งหมดแล้ว ก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งเพื่อดูแล วัวของตนเองนะครับ ตรงนั้นคือฝั่งที่ทำนา ก็ EP ก่อนหน้านี้ผมก็นำเรียนว่าปลูกหญ้ากับทำนา ปลูกหญ้าดีกว่าทำนาจริงหรือนะครับ คำตอบของหลายๆคนก็ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เป็นการ บ่งบอกว่าเราควรเลิกทำนานะครับ นาเราก็ทำแล้วก็แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งตามสมควรมาลองจัดการแปลงหญ้าดู แล้วก็มี การบริหารจัดการมีระบบน้ำที่ดีสร้างรายได้ อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับคำว่าน่าอัศจรรย์ใจก็คือเราไม่ต้องไป ดูแล แปลงหญ้า มากมายนักนะครับ มันไม่มีโรค วิธีการจัดการก็ถ้ามีน้ำมีปุ๋ยเท่านั้นนะฮะ แต่ผลตอบแทนต่อพื้นที่ต่อไร่ก็อาจจะไม่สูงเหมือนกับพืชเศรษฐกิจบางประเภท แต่ถ้า เปรียบเทียบกันแล้วกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา มีพื้นที่พอที่จะจัดการได้ นะครับ ต้นทุนเขาต่ำหักลบกบแล้วก็ สร้างผลตอบแทนได้ อย่างน่าประทับใจนะครับโดยส่วนตัว ในแต่ละวันก็มีรายได้โดยเฉลี่ยเดือนหนึ่ง ในพื้นที่ 4-5 ไร่นี่เดือนละเป็นหมื่นนะครับได้นะครับอันนี้คือเรื่องจริง โดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ย ข้างบนก็จะเป็น ที่เก็บฟางนะครับแล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็นบ่อบาดาลผมเจาะ บ่อบาดาล บนพื้นที่สูงเพื่อการบริหารจัดการที่ง่ายนะครับเวลาเราดูดน้ำสูบน้ำลงพื้นที่จากที่สูงลงที่ต่ำความดันความหลายๆอย่าง submerse ก็ทำงานไม่ได้หนักจนเกินไป submerse ตรงนี้ลงไปแล้วประมาณ 3-4 ปีนะครับคุ้มเกินคุ้มแล้วราคา ตอนที่ผมซื้อนี่ก็ประมาณ 4-5 พันบาทนะครับ เป็นซูเปอร์แม็กรุ่นแรกๆ ก็จบที่ สวนหญ้าตรงนี้เหมือนเดิมนะครับกลับมามุมเดิม ถ้าท่านดูหญ้าหวาย EP เกี่ยวกับหญ้าหวายของผมก็จะเห็นว่า มุมนี้นะครับที่ผมถ่ายแล้วก็นำเรียนให้กับ FC ได้รับทราบก็ยังอยู่จุดเดิม นั่นก็หมายความว่าที่ผมนำเรียนไปแล้วนี่มีความยั่งยืนนะครับ ทำมาหลายปีสร้างรายได้ต่อเนื่องหลายปี ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แสดงความคิดเห็นเพื่อพัฒนาการสื่อสารเพื่อพัฒนาช่อง จริงๆก็นำเรียนในมุมคล้ายๆเดิม เพื่อตอกย้ำในเรื่องของความยั่งยืนการทำต่อเนื่อง ไม่ละทิ้งในสิ่งที่ตนเองลงทุนลงแรงไปแล้วนะครับไม่ทิ้งกลางคัน ทำต่อเนื่องต่อมาเรื่อยๆสร้างผลตอบแทนต่อเนื่องต่อมาเรื่อยๆ นะครับ ท่านไหนที่มีพื้นที่ที่พอจัดการได้มีระบบน้ำมีน้ำใต้ดินที่ใช้ได้นะครับก็ลองคิดลองออกแบบดูนะครับถ้าเผื่อยังไงก็สามารถสอบถามปรึกษากันได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกประสบการณ์กัน ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับให้อยู่ดีมีแห้ง แข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ